มันเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะครับแต่ถ้าดูดวงชะตาแล้วเนี่ยขึ้นสูงสุดจะลงสูงสุดในรอบปี
อา อืม
อุ๊ย
นะ
ในรอบปีนี้เลยเหรอคะอาจารย์หมายถึงว่าในปีเดียวกันนี่แหละขึ้นสูงสุดก็จะลงอย่างนี้เลยเหรอคะ
ไม่ใช่รอบปีนี้นะอีกไม่นานนี้
โอ้โฮ
นะ
อุ๊ยตายแล้ว
อีกไม่นานนี้เกี่ยวกับเรื่องของการ เหมือนน้ำอ่ะพี่รถเมย์
อ้อ
น้ำที่มันอัดฉีดเยอะๆฟู่ใช้ให้หมดใช้บารมีตัวเองให้หมดใช้ให้หมดทำสิ่งใดทุ่มเทหมด
อืม
มันจะเหลือไหมอ่ะ ไม่เหลือนะ
งั้นทำไงอาจารย์สู้เลยอะวันเนี้ยหนูออกจากสตูไปหนูไปหาวิธีสู้เลยอาจารย์ยังไงดี
อ๋อ สู้ยังไงอ่ะ
แบบอย่างเงี้ยบางคนเห็นไหมเขาออกไปทำพิธีป่าชงป่าช้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มันก็ต้องดูนะว่าจะเจอของจริงหรือเปล่าอีก
อืม
นะถ้าเจอของจริงมันไม่มีอ่ะ ดูแล้ว
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของบุญบารมีมันซื้อหาไม่ได้
ค่ะ
อา
มันซื้อหาไม่ได้มันอยู่ที่ดีจริงหรือดีปลอมแค่นั้นเอง นะแต่ส่วนใหญ่แล้วดี 400 ดี 300ดี 500เนาะ
อืม
นะครับ คือแค่นี้ ก็สร้างได้แล้ว
อา
อุ๊ยแต่วังไว้
บางทีสร้างมาเดี๋ยวมันก็จะหมดไปถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ทำให้มันดีต่อเนื่องว่าอย่างงั้นเถอะ
อืม
อืม
ไปทรงไปสวดไปทำพิธีเนาะ
อาจารย์ฟันแรงมากเลยอะบอกว่าอย่างนี้แล้วก็จะมีอย่างนี้ภายในไม่
เออ
อา
นานนี้
หรือว่าอาจารย์วาดได้ไหมคะเป็นรูปยังไง
อุ๊ย
<laughs>
ขึ้นและลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เอออาจารย์ถือไว้เลยเดี๋ยวเรามีถามอาจารย์
เอาละ
อ
หลายๆอย่าง
แม่เอาละ
อะ
ื
แม่
คุณผู้ชมถามมาได้นะเดี๋ยวเราจะไปช่วง
ม จริง
ให้อาจารย์นี่ละเอาแบบนี่เลยแรงๆฉ่ำๆ จะมีอะ
โอ้โฮ
ช่วงเดือนเนี้ยที่อาจารย์บอกว่าน่ากลัวต้องระวังเรื่องอะไร
เดือนนี้นะครับ
เออ
นะเดือนนี้เนี่ยไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัยอย่าชะล่าใจ
อา
น้ำมาเต็ม
อืม
อย่าชะล่าใจ
อืม
น่าสงสารคนที่สุโขทัยคนที่อะไรต่างๆนานาเนี่ย มันจริงๆมันมาทุกปี
จ้ะ
นะครับจังหวัดน่านจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยต้องโอ้โห แต่ปีเนี้ย มันมาโดยที่ว่า ผมจะใช้คำพูดไงดีไม่มีความรู้เรื่องน้ำเนาะ
อืม
แต่อยากจะให้ระวังเขื่อนระวังทำนบระวังอะไรต่างๆนานาแถวแถวอยุธยาสักหน่อยเพราะน้ำมันมาตามสเต็ปนะ
อืม
ปีนี้ อย่า ประมาทแล้วกันนะครับนะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงอ่างทองช่วงสิงห์บุรีจะมากกว่าเก่านิดนึง
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกักยังไงก็ได้หรือระบายยังไงก็ได้หรือระวังเขื่อนยังไงก็ได้อย่าให้มาถึงกรุงเทพที่แบบว่า
อืม
ให้เบาที่สุด
ให้เบาที่สุดน้ำมันมีทางออกของมันอยู่แล้วที่พวกแก้มลิงพวกอะไรต่างๆ
อืม
อืม
นะครับอันนี้ฝากเอาไว้เพราะปีนี้ไม่ธรรมดา
แล้วรอดไหมล่ะอาจารย์ กรุงเทพรอดไหมล่ะ
ผมอะ ลุ้นนะแต่ขอให้เปอร์เซ็นต์รอดแล้วกันนะแต่มัน50-50
อืม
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 ตอนนี้เราสนใจอะไรรู้ไหมเราสนใจเรื่องชายแดนเรื่องรอบข้าง
ค่ะ
ใช่
นะครับนะตรงนี้ ก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องสนใจเรื่องน้ำด้วย
อา
อ๋อ
ให้ดูดีให้อะไร
อย่าลืมเรื่องนี้
อย่าประมาท
ต่างๆนานาแล้วก็คนที่ได้รับ อุทกภัยเนี่ยเขาจำเป็นพี่เกี่ยวกับเรื่องข้าวสารอาหารแห้งเกี่ยวกับเรื่อง อะไรต่างๆเพราะพื้นที่เนี่ยเขามี
ต้องเตรียมต้องตุนเงี้ยเหรอคะ ต้องเตรียมต้องตุนไว้
ใช่ครับต้อง เตรียมต้องตุนสำหรับเราด้วยตุนสำหรับแจกจ่ายผู้ประสบภัยด้วย
ค่ะ
อืม
เพราะปีนี้50-50
ค่ะ
ปีที่แล้วยังพอรอดผ่านมาได้ดี
ค่ะ
อืม
แต่ผมเชื่อ เราเก่ง
อืม
อืม
พี่ๆกรมชลเก่งพี่ๆการบริหารจัดการน้ำเก่งแล้วก็
ค่ะ
ของเราในหน่วยงานในการเข้าถึงได้อะในภาคเอกชนนี่ยิ่งเก่ง
ค่ะ
นะ
อืม
ในเรื่องของน้ำ
อืม
ครับ
เรื่องอะไรอีกคะอาจารย์
อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของอันนี้นอกโลกสักหน่อย
ฮะ
ฮะ
นะไม่ใช่นอกโลกนอกประเทศสักหน่อย
อ๋อตกใจนึกว่า
อ๋อ
นอก
ใจ
มนุษย์ต่างดาวจะ
ประเทศ
คิดว่าโลก
ว่าเราจะไปนู่นแล้ว
บุกแล้วอาจารย์
คิดว่าจะสื่อสารกันได้แล้ว
เออนึกว่าจะสื่อสารแล้ว
โอ้
เขาบอกว่า มีเขาเรียกว่านวัตกรรมจากนอกโลกกับผ่านไปทาง
อืม
พระอาทิตย์เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้2-3
อ่ะ
วันเนี้ยอีก
เอาสักหน่อย
อืม
อีกไม่กี่ปีเนี่ย ได้มีเรื่องราวเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ของนอกโลกแน่นอน
เลยเหรออาจารย์
ถ้าตามความเชื่อนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีคนค่อยๆมาเปิดเผยเรื่อยๆเอานับจากปีนี้เป็นต้นไปเลย
เหรอ
นะแล้วก็พวก โทษทีนะฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกเนี่ยจะใช้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนอกโลกเหมือนกัน
อืม
อีก3ปีนับไปอีก3ปีเนี่ยมันจะมีความชัดเจนในเรื่องข
ข้อมูลเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
องนอกโลกแน่นอน
แล้วหนูมองจากหน้าต่างบ้านที่เสนาเนี่ยออกไปจะเห็นเขาล่อนมาไหมบ้างไหม
<laughs>
เอาจากตรงนี้เลยใช่ไหม
พอเห็นกัน
เอาแบบล่อนยังไงดีฮะ ชัดๆหรือว่า
ก็แบบว่าอุ๊ยมาจริงๆเหรอท่านสื่อมาแกมาสื่อสารจริงเหรอแก
ใกล้ชิด
A I E R O E R อย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ <laughs>
แบบมาแบบไม่ใช่โดรนนะเพราะตอนนี้เขาห้ามขึ้นโดรนนะ
เออ
อาจจะต้องระวังนะอาจจะเป็นโดรนก็ได้นะ
แต่โดนไม่เอานะ ถ้าโดนไม่เอาไม่โอเค
โดนจริงอะนะ
อืมโดรนไม่เอานะอย่างเงี้ย
ไม่เอา
เนาะ
อืม
น้ำมันก็ต้องระวัง
ครับผม
แล้วนี่อาจารย์ตอนนี้คนกังวลเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะได้ อ้าปากได้กินอิ่มเต็มท้องสิเพราะไม่ดีเลยอาจารย์ตอนนี้ขายของไม่ดีแม่ค้าบ่นกันเต็มเลยเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันจะขายได้มันจะดีขึ้นเมื่อไหร่
<laughs> เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเนาะ
ค่ะ
นะครับเอาให้เข้าที่ตอนนี้ต้องใช้คำว่าพอถูถูไถไถ
อืม
อืม
ภาษาชาวบ้านภาษาแม่ค้าเลยพอถูถูไถไถได้พอเลี้ยงตัวได้ประเทศเราเนี่ยนะดวงเมืองของเศรษฐกิจเนี่ยอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหาร
ค่ะ
อืม
อันนี้ย้ำทุกครั้งเลยว่าอาหารเป็นสิ่งที่โดดเด่นเลยคือไม่อดไม่อยาก
ค่ะ
นะ พูดกันตรงๆว่าขอทานบ้านเรายังไม่เคยอดอยากเลย
ก็อาจจะเป็นก็อาจจะใช่
อื ม
เออใช่เนาะ
เรื่องจริง
ก็อาจจะเห็นอยู่
เราเวลาเราเดินก็
นี่คือการออกแบบดวงเมืองของเรามาอย่างชาญฉลาดและฮวงจุ้ยเนี่ยผมเชื่อมากหนึ่งคือบุญเก่า บุญเก่าที่เราสร้างมานี่คือความเชื่อส่วนตัวนะบุญเก่าบารมีเก่าที่ทำนายมาเป็นดวงชะตาต่อแต่ละคนเนี่ย
อืม
นะสองการกระทำในปัจจุบัน
ค่ะ
คุณธรรมความดีที่เราสั่งสมนั่นคือความจริงความจริงในชาตินี้
อา อืม
นะครับสามคือชัยภูมิกาลเทศะ
อืม
อืม
วิชาศาสตร์ฮวงจุ้ยวิชาเกี่ยวกับเรื่องของชัยภูมิบรรพบุรุษเราวาง location มาอย่างดี
ค่ะ
นะตรงกลางพอดีเนื้อหอมมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม อืม
เศรษฐกิจเนี่ยให้จับเกี่ยวกับเรื่องของอาหารจะไปดีเป็นอันดับหนึ่งสำหรับ
อา
อืม
ปีนี้
ค่ะ
ประการที่สองผมยังเชื่อในเรื่องของอสังหาอยู่
อืม
การก่อสร้างการปูสร้างอิฐหินดินปูนทรายพลังงาน
ค่ะ
เรายังไปได้อยู่
อาจารย์นี่คนถามมาอุ๊ยถามจากไหนนะคะเขาบอกว่าผู้นำรัฐบาลรอดไหมคะไหวไหมรอดไหมคะ
นะครับ
<chuckles>
เออ
เออ
อะตุลาเนี่ยสิงหาตุลาเนี่ยเห็นหรือยังจะอยู่ต่อหรือไปเลย
จริง
<laughs>
เป็นคำถามที่ถามขึ้นไป
สู้กับเสียงในหัวเหรอแก
ตรงนี้ขึ้น
คนอยากรู้อาจารย์เออจะไปรอดไหมอยู่ต่อหรือพอเถอะ
นะ จริงๆแล้วเนี่ย เสียงส่วนใหญ่เนาะ
ค่ะ
เสียงส่วนใหญ่ย้อนกลับไปที่เราพูดกันตั้งแต่แรก นะคำว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกของพี่น้อง
อา
อืม
ประชาชนและทุกคนในชาตินี้
อืม
นะครับ เหลือยังไงก็แล้วแต่เหอะนะแต่ดวงชะตามันฟ้องอย่างหนึ่งคือกย
15
<laughs>
ทากันยุง
จริงป่ะ
หรือเปล่า
ไม่เกินหรือเปล่า โห
ไม่เกินกันยา
กย
พี่ปิงป่องก็บอกว่ากย 15เองนะอันนี้ผมไม่ได้ดูน
อืม
ว้ายฉันพูดไปเรื่อยไปเปื่อย
ะ
ไม่เกินนี่เหรออาจารย์
ไม่แน่ไม่รู้
เนี่ย
แต่
งบจบพอดี งบปี 69
ไม่รู้เลยเหรอ
แต
เคลียร์ทั้งหมดจ่บกันยา
อุ้ย
ไม่ได้แช่งไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ก็กันยา
ไง
นะครับกันยาตุลาคมแต่ไม่ถึงพฤศจิกาให้จับตาดูอะไรบางอย่างในวงการเมือง
อืม
สิงหาเนี่ยเราเริ่มสิงหานับหนึ่งแล้วเมื่อกี้บอกไปแล้วตรงนี้จะเป็นอะไรที่ต้องเลือกสำหรับ รัฐบาล
อื
อืม
ม
มีคนใหม่ไหมคะมีคนใหม่มาแทนคนเก่าไหมอาจารย์
อ๋อว่างไม่ได้ตำแหน่งนี้ประเทศชาติว่างรัฐบาลไม่ได้ต้องมีอยู่แล้วครับนะ
อุ๊ยแล้วคนใหม่ที่จะมาเนี่ยเคยเป็นคนเก่ามาก่อนไหมอาจารย์
ต้องมีอยู่แล้ว <laughs>
โอ้ย
โอ้โ
ก็เขา
ไม่พูดชื่อออกมาเลย
มัน
ห
เราเนี่ยเราอะ
มีโผเอาไม่รู้ไงแต่คนเขาบอกว่าคนใหม่จะไปจะมีคนใหม่มาแต่คนใหม่เคยเป็นคนเก่ามาก่อนไหม
เออเป็นหน้าเก่าหรือเป็นหน้าใหม่อาจารย์
เออ
ต้องถามผู้ชมทางบ้านอันเนี้ยแต่ผมมันมีในใจอยู่นะแต่จะเอาใครล่ะมันมีเหรอ
อืม
ก็เขาก็มี
ก็ไปดูแคนดิเดตนายกเลยนี่พูดชัดเจนไปเลย
คันเออ แคนดิเดตอยู่
เออ
มีตัวชื่ออยู่ไม่กี่อัน
ไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ย หรือจะเป็นแบบมาแบบ new coming
<laughs>
เอาเรื่องจริงมาแสกให้เลยตรงนี้
เลยมาใหม่
ไม่ก็เราก็พูดเราอันนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องจริงไง
เงี้ยสิ่งที่อาจารย์เห็นน่ะในอีกเนี่ยหลังตุลาอะไรเงี้ยเป็นคนเดิมเดินไปเดินมาเหมือนเดิมหรือว่าเป็นคน
เออ
เดินแบบแข็งๆหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ฮะมีเดินแบบแข็งๆด้วยใช่ไหม
เดินแบบแข็งๆแล้วก็แบบอะไรอะไรอะไรเงี้ย
ใกล้เคียง
เห็นไหมล่ะ
อุ้ยใกล้เคียงอ่ะ
ใกล้เคียง ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
เดินเนี่ยเดินดีๆด้วย ประมาณนั้นต้องเดินดีๆด้วย
อย่าลื่นล้ม
อ้าวพูดเองนะพูดเองนะ พูดเองนะ
คนเราเดินต้องเดินให้ดีถ้าเดินแล้วลื่นมันก็เป็นอันตรายกับสุขภาพแค่นั้นเอง
เราเป็นห่วงเราเป็นห่วง
ไม่ได้มีอะไร
90%
เห็นไหมล่ะ
อุ้ย
นี่อาจารย์คนคุณผู้ชมพูดมาเต็มเลยว่าท่านปอหรือเปล่าท่านปอ
อุ้ยมีต้อง3ปอ
เออเอาอันไหนอ่ะ
อืมมี
อร่อยมาก
ปอประทีป
ไปที่นนทบุรีอ่ะมีอยู่ร้านหนึ่งอ่ะ กุ้งอ่ะ
ปอกุ้งเผา
ปอกุ้งเผาอีก
ปอกุ้งเผา
คนหนึ่งปอประทีปคนหนึ่งปอกุ้งเผา
เออ
ปอไหนล่ะพ่อเอ้ย
ก็อันนั้นไปเนาะแล้วก็คร่าวๆให้ท่านผู้ชมไปคิดเอาเอง
อ่า
เออ
นะครับแต่มันชัดเจนแล้วล่ะ
เห็นไหมล่ะ
นะ
เอ๊ะหนูมีเซนส์อาจารย์
เพราะว่า ไม่ใช่ว่าอะไรต่างๆที่ไม่ดีไม่งามนะแต่ทุกครั้งเนี่ยบ้านเมืองของเราเนี่ยนะครับย้อนกลับไปอีกทำอะไรต้องย้อนต้นฉบับเนาะ
อ่า
ผู้นำประเทศดวงเมืองประเทศดวงเมืองอะไร
ราศีเมษ
ราศีเมษ
ใช่ค่ะ
นะจากกรุงศรีอยุธยามาสู่กรุงธนบุรีและรัตนโกสินทร์
ค่ะ
นะ ดวงเมืองของนักรบ
อ่าเป็นดวงทหาร
อืม
ดวงเมืองของนักรบ ดวงเมืองของอะไรก็แล้วแต่เถอะ
ค่ะ
ในการสั่งการในการเด็ดขาด
หืมแต่ไม่ใช่ปฏิวัตินะคะ
ในการอะไรต่างๆนานา
ก็นั่นน่ะสิ
อืม
คงไม่ใช่
อืม
คงไม่ใช่
อืม
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการ
ผู้นำมันต้องแข็งแกร่ง feel แบบว่า
เขาเรียกอะไรผมจะใช้คำพูดอะไรไม่มีความรู้ทางด้านการเมือง ในเกี่ยวกับเรื่องของการนวัตกรรมใหม่ทางการเมืองในวิกฤตนี้อย่างโดดเด่น
อืม อืมนะ
นะ นั่นแหละ 90% นั่นแหละอย่าให้ล้มแล้วกัน
โอเคงั้นเราต้องดูต่อนะดังนั้นสิงหาหลังจากนี้ไปมันก็อาจจะมีอะไรที่คลี่คลายขึ้น
ตอนนั้น ไม่
คลี่คลาย
ช่วงไหนเราจะเห็นโฉมใหม่นะคะ
สิงหากันยา
เห็นคนใหม่จะเห็นช่วงเดือนไหน
นี่แหละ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 
กันยา
นี่แหละ
กันยาตุลานี่
นี่แหละนี่แหละประมาณนี้แหละ
อ่ารอเลยค่ะคุณ
นะ
อืม
ผู้ชมช่วยกันจดจำเนาะ
ได้
ว่ามันจะเกิดช่วงไหน
วันนั้นบรรยากาศเนาะ
เป็นยังไงบ้างอาจารย์คือ พอตอนที่เข้าไปเราเห็นภาพเห็นอะไรต่างๆเห็นที่ ทำการบวชอะไรเงี้ยแล้ววันช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างอาจารย์
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์
ค่ะ
แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของ ไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นมา3 ปีแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
แต่เป็นปรากฏการณ์ที่คนให้การตอบรับกันอย่างมากนะครับ
คนติดตามข่าวเรื่องนี้เยอะอืม
คนติดตามกันอย่างเยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ
การบวชถือวัดปฏิบัติอย่างเคร่งครัดต้องใช้คำนี้เลยนะครับถูกต้องตามพุทธวินัย
อืม
มีครูบาอาจารย์ดูแลอย่างชัดเจน
ค่ะ
นะครับผมนะแล้วก็ทุกคนปิติยินดีกันทั่วหน้า
อืม
ค่ะ
โดยเฉพาะ นะครับแบบอย่างที่ดีงามคือคุณเจนนี่นะครับ
อืม
ก็การจัดงานขึ้นมาราบรื่นดีครับนะฮะแล้วก็ได้ต้องขอขอบคุณ
อา
หลายๆหลายๆที่นะครับโดยเฉพาะนะครับ คุณน้ำผึ้งนะครับ
อืม
หม่อมหลวงสราลีกิติยากรนะครับแล้วก็
ค่ะ
คุณทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็สมเด็จพระมหาธีราจารย์แล้วก็
อืม
พระสังฆราชนะครับหรือสังฆนายก
อืม
แห่งศรีลังกา แล้วก็
อืม
พี่ๆศิลปินดาราทุกๆท่านที่เข้าไปร่วมงานที่นี่
ค่ะ อืม
ถือว่าให้คนเนี่ยได้รู้จักสามเณรีโดยเฉพาะ คุณเจนนี่ ได้มากขึ้นนะครับขอขอบคุณวัดทรงธรรมกัลยาณี
อืม
นะครับจังหวัดนครปฐมโดยมีพระอาจารย์ธรรมนันทาผู้เป็นแม่งานใหญ่
ค่ะ
อืม
ในการจัดอบรมแบบฉบับของ ภิกษุณีไทย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
แต่อย่างเงี้ยอาจารย์พอช่วงนั้นที่เราเห็นอันนี้ถามใน social เนาะหลายคนก็ไม่เข้าใจว่าแบบเอ๊ะบางอย่างทำได้หรือทำไม่ได้แต่ทำไมดูแบบเหมือนมีแบบเรื่องของแบบอะโดนกระทบจิตใจแบบเหมือนทัวร์มี
ครับ
drama อะไรอย่างเงี้ยว่าเอ๊ะทำไมไปเดินห้างไปอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ไม่ใช่เดินห้างนะครับ
เออ
คุณเจนนี่
อาจารย์อธิบายหน่อยเพราะคนเข้าใจผิดเยอะ
จริงๆแล้วเนี่ยที่เห็นภาพเนี่ย
อา
อันนี้ พูดได้เนาะ
ค่ะ
นะครับเราลงที่สนามบิน101 ตามธรรมเนียมตามโบราณอาจารย์ตามความกตัญญูที่ลูกศิษย์พึงจะทำเรา
อา
นับถือพระเดชพระคุณหลวงปู่ศิลาครับ
อา
อืม
เราลงเครื่องปุ๊บใครก็แล้วแต่เหอะอย่างน้อยผมเห็นนะมีตำรวจท่านหนึ่งถ่ายรูปด้วยที่สนามบินปึ๊บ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 นะฮะ
อืม
ธรรมดา นะ
อืม
ไม่เป็นไรถ่ายรูปไม่เป็นไร นะเราเดินทางจากที่สนามบินนี้เข้าไปกราบพระเดชพระคุณหลวงปู่ศิลาเพราะก่อนมาเราก็ไปมาลาไหว้หลวงปู่ ลูกจะบวชหนูจะบวชแล้ว
อ
อืมื
ม
หลวงปู่ก็ให้ศีลให้พรอนุโมทนาและสนับสนุน
ค่ะ
อืม
นะ
อืม
พอห่มจีวรไปคนเดียวได้ไหมอ่ะไม่ได้
อืม
ทีมงานก็ต้องไปผมก็ไปด้วยนะวันนั้นผมก็ไป
อา
เดินมาเราก็ ขึ้นรถ จากวัด อุทยานสนามบินแล้วก็ วัดอะไรอีกวัดหนึ่ง ที่กาฬสินธุ์ เจ้าคุณต้อม อีกที่หนึ่งสองวัด
อืม
เราไปกราบครูบาอาจารย์เสร็จปุ๊บเราก็กลับ
อืม
ก่อนพระอาทิตย์ตกดินด้วยซ้ำเอาพูดกันตรงๆนะกลับก็กลับลงมาที่ดอนเมือง ไม่ได้ไปเดินไหนเลยนะ
อืม
ก็ไปไหว้ครูบาอาจารย์
ไม่เกี่ยวกับห้าง คือเราไปไหว้ครูบาอาจารย์คือเป็นสิ่งที่เราควรจะทำและสมควรที่จะทำด้วย
อืม
นะนี่คือการเดินเฉยๆพี่รถเมล์
งั้นแสดงว่าตอนแรกเลยเนี่ยที่มีการเดินทางไปที่ศรีลังกามีการไปทำพิธีที่นั่นด้วยถูกไหมคะ
ครับครับใช่ครับ
แล้วก็ในวันที่บวช
ครับ
ก็คืออยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็อยู่ที่ของอาจารย์ที่สระบุรี
ครับ ศรีวรยาลัยใช่
อา
อาจารย์ตอนที่
อืม
แบบว่าเขารับสมณศักดิ์เป็นเหมือนกับสามเณรีเจนี่อย่างเงี้ยเรียนรู้อะไรในวัดบ้างอะอาจารย์ มีอะไรต้องทำมั้งแบบว่าตื่นเช้าขึ้นมา
เออกิจวัตรประจำ
ต้อง
จ้ะ
วัน
กิจวัตรอะไรเงี้ย
ไม่ใช่สมณศักดิ์ต้องเรียกว่าฉายา
เออหนูก็พูดไม่ถูกคำนะ
เออ
ฉายาฉายา
ฉายานั่นแหละ
นะ
เออ
อย่างเช่น
เหมือนดำรงตนเป็นภิกษุ
เปลี่ยนชื่อใหม่เปลี่ยนชื่อใหม่
สามเณรี
ในระยะเวลาสั้นๆนะชื่อสมณเณรีธรรมวิจิตร
จ้ะ
ค่ะ
ทำอะไรบ้าง
นะครับ ก็ตอนเช้าขึ้นมาต้องบิณฑบาต
อืม
นะในบริเวณศรีวรยาลัยนะครับก็จะมีญาติโยมเนี่ย มารอเข้าแถวใส่บาตรกันอันนี้จะต้องรับบาตร
อื มอ่ะนี่เนี่ยที่เป็นภาพอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นไปเดินตามแบบบ้านชุมชนคนอะไรอย่างงี้เหมือนพระอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ถึงขั้นนั้นเนาะอาจารย์
ด้วยอำนวยสถานที่และ location ของทาง
อืม
เขามาที่นี่จะโอเคกว่าง่ายกว่า
สระบุรี ไม่ค่อยสะดวก นะครับ
แล้วก็
ฮะ
ฝึกกรรมฐานไหมคะอาจารย์
มีครับม
อืมี
ครูบาอาจารย์ได้สอนเกี่ยวกับกรรมฐานเกี่ยวกับวิปัสสนาเกี่ยวกับธรรมะทั้งครูบาอาจารย์ทางฝ่ายภิกษุณีและก็ภิกษุด้วย
ค่ะแล้วก็
นะครับ
ทานข้าวกับฉันนะคะมีกี่มื้ออาจารย์
สองมื้อครับ
สองมื้อ
นะ
อืม
มีมื้อเช้าเนี่ยพอรับบาตรเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยก็คือมีอาคารฉันละมีศาลาฉันละ นะครับแล้วก็ตอนก่อนตอนเพลอีกเหมือนพระเลย
ค่ะ ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างในวัดปฏิบัตินะครับผม ที่นอน
อืม
ก็บางๆนะครับนะ
ค่ะ อ๋อแต่พอสมมุติพอจบแล้วพอลาสิกขาออกไปอย่างเงี้ยก็คือตอนนี้พี่เนี่ยก็กลับไปใช้ชีวิตปกติแต่ก็คือก็มีหลักธรรมในการนำชีวิตมากขึ้นอย่างเงี้ยถูกไหมคะ
ใช่ครับผม
เพราะหลายคนไม่เข้าใจไงว่าอ้าวทำไมยังไปนั่นไปนี่ได้ทำไมยังดูแบบเออแบบเป็นดาราอย่างเงี้ยคนก็เลยเข้าใจว่าอ้าวก็เขาก็ยังเป็นแม่ของลูกเนาะเขาก็ต้องมีภารกิจ
ใน ถูกต้อง
ถูกไหมอาจารย์
ในเรื่องของการบวชเนี่ย
ค่ะ
บวชไม่ใช่บวชแก้กรรม
อา
บวชไม่ใช่บวชเอาแฟชั่นบวชไม่ใช่บวชเอาตามประเพณีบวชหนึ่งเพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาให้พุทธบริษัทสี่นั้นยังครบอยู่หนึ่งคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานั่นคือหนึ่งในปณิธานของคุณเจนนี่คืออยากให้พระพุทธศาสนานั้นได้ปรากฏในภิกษุณีสงฆ์
ค่ะ อา อืม
นะครับสองคือบวชเพื่อนำธรรมะเอาไปใช้
อืม
ไปฝึกวิทยายุทธไง
อื
ไปฝึกวิทยายุทธต่างๆแล้วก็ไปฝึกธรรมะต่างๆเอามาสามารถตอบปัญหาสามารถนำมาล้างซึ่งความทุกข์ล้างซึ่งในเรื่องของต่างๆได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้
ม
นะครับแล้วก็คือกลับ มาสู่สภาวะโลกแห่งความเป็นจริง
อืม
นะกลับเข้ามาสู่บทบาทของความเป็นแม่ ของความเป็นศิลปินนะครับของความเป็นพี่ๆน้องๆกันนะครับเราก็จึงนำธรรมะนี้มาใช้และอุดมการณ์ปณิธานคืออย่างไรตราบชีวิตจะหาไม่เราก็ยังต้องสืบสานพระพุทธศาสนาให้ดำรง
อืม
อืม
อยู่
มีโอกาสจะบวชอีกไหมคะ
ไปไหมครับพี่รถเมย์
พี่รถเมย์
<laughs> หนูยังไม่ได้ค่ะลูกหนูยังเล็กยังไม่พร้อม
ตัดภาพไป
อันนี้ชัดเจนมากหนูพูดได้ชัดเจนไม่พร้อม
นะ ยังไม่พอ
ตอนนี้ยังไม่ได้
เออ
ยังไม่พออย่างนี้
ไม่
ยังทิ้งลูก
แสดงว่า
นะ
ไปไม่ได้
ถ้ามีใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะไปลุยทางธรรมอะไรอย่างงี้บ้างก็ อาจารย์วรเรศติดต่อได้เลยอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่าไง
อาจารย์จะจัดอีกเหรอคะ
จริงๆแล้วอยู่ที่ อยู่ที่ความพร้อมด้วยแล้วก็อยู่ที่ครูบาอาจารย์ด้วย
อืม
อืม
บอกไว้เลยว่า ไม่ใช่ว่าใครจะบวชง่ายๆนะครับ
อา
อืม
มากันเป็นร้อยแต่เหลือ46ลูก
อื
แล้วทำไมถึงแบบมีการ
ม
ต้องสอบครับ
ไม่ได้ทั้งหมด
อย่างถ้าสมมุติว่าพี่รถเมย์ไปเนาะ
ฮะ
ทางปวัตตินีเนี่ยหรือว่าทางครูบาอาจารย์ในสายภิกษุณีเนี่ยไม่ใช่ว่ามาจากอาจารย์โอเล่แล้วได้เลยนะ
ค่ะ
อืม
เขาต้องสอบ เป็นห่วงลูกตอนแรกก็จะมาได้หรอกแต่ถ้าพูดถึงเรื่องลูกเนี่ยถ้าทางจะไม่ได้แล้วค่ะอะไรประมาณนี้อาจจะอยู่อย่างเงี้ย
โอ้อา
มีขั้น
ๆๆๆ
นะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องพร้อมจริงๆต้องวางได้จริงๆแต่ถ้า
ตอน
บวช ภิกษุสามเณรีไม่ได้เราไปใส่บาตรได้เราไปช่วยงานได้เป็นธรรมบริกรเป็นชีพราหมณ์ช่วยงานได้ตามปกติเพราะหนึ่งในนั้นคืออุบาสิกาเหมือนกัน
อา
คือพุทธสาวิกาเหมือนกัน
ค่ะ
อาค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปีหนึ่งเปิดครั้งหนึ่งครับปีหนึ่งเปิดครั้งหนึ่งอยู่ที่ความพร้อมแล้วก็ติดตามที่
ดู เอาต้องดู ไลฟ์สดไง
ทางไลฟ์สดของThe Ghost Secret เพราะเรามีทั้งบวชผู้หญิงแล้วก็บวชผู้ชายด้วย
อา
ตอนนี้
นะครับนะ
คนที่มาค่ะว่าตอนนี้เขาเรียกว่าทางทหารเนาะนี่ยังอ่ะต้องถามข้างในว่าเขาจะมี
เขาก็มีการไลฟ์สดลงพื้นที่ไปเขาไลฟ์มาตลอดเลย
จะไลฟ์สดหรือยังอ่ะ ได้แถลงยังจ้าข้างใน
แต่ว่าสื่อต้องบอกว่า
อ๋อกำลังตั้งอ๋อ
สื่อของทางประเทศไทยเองก็ลงพื้นที่กันไป ที่ทางฝั่งศรีสะเกษสุรินทร์ที่วันนี้พาทูตต่างๆลงไปกันเยอะมากสื่อต่างประเทศก็มาแบบหลายสำนักมากๆเลย
เดี๋ยวกันนี้เดี๋ยวเราตัดนี้ไว้ด้วยเนาะเดี๋ยวตัดขอตัด
ตัดวอลไว้ด้วยเนาะจะได้เห็นไปด้วยกันณตอนนี้ไปเลย
วินโดว์ไว้ เนาะงั้นอาจจะมีนิดนึงเฉพาะตรงนี้คนถามมาอาจารย์
อืม
แต่คนบอกว่าเลขอะไรเมื่อไหร่จะมา
โอ้จริงจริงด้วย
1
สืบเนื่อง
ฝากไว้หน่อยฝากไว้หน่อย
สิงหาค่ะอาจารย์ฝากไว้ให้คิดหน่อยค่ะ
สืบเนื่อง สืบเนื่องนะครับ
อันนั้นนะเดี๋ยวตัดอันนี้ไว้ด้วย
นะ
อุ๊ย
เผื่อมีอัปเดตเนาะช่วงอาจารย์เขียนเลขเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมเดี๋ยวขอแอบติดตาม
อ๋อ
สถานการณ์บ้านเมืองนิดนึงนะคะ
อืม
อ่ะ
อันนี้มาจากอะไรบ้างอาจารย์
ทริ
โอ้อาจารย์เขียนแล้ว
อาจารย์เขียนแล้วเนี่ย
อาจารย์เขียนขึ้นกระดานเลย
ปอันศักดิ์สิทธิ์ต้องใช้คำนี้เลยว่าทริปพระเจ้าห้าพระองค์
อาจารย์ไปไหนมาคะ
หลวงพ่อโสธร
อา
หลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อวัดบางพลีใหญ่ในหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อวัดเขาตะเคราเพชรบุรี
ค่ะ โอ้อันนี้ที่เราแบบ
นะเรียกกันว่า
ที่เราใส่ศรัทธา
นะโมพุทธายะทิพพระเจ้าห้าพระองค์ทุกคลิปที่เราไปจะมีอะไร <laughs> ประมาณนี้ที่แล้วแต่ความเชื่อนะ แล้วแต่ความเชื่อพี่รถเมย์คนเราบุญวาสนาไม่เหมือน
อืม
ไม่เท่ากัน
กันพี่ปิงปอง
จ้ะ
นะบุญวาสนาไม่เหมือนกันบางคนก็เชื่อบางคนก็ได้แต่บ่อยแต่อาจจะทีหน่อยก็แล้วแต่
จะชอบมาให้เห็นถูกไหมอาจารย์อันนี้ขึ้นมาแบบไหนบ้างคะอาจารย์
อาจารย์
ส่วนใหญ่จะประทัด
โอ
เหร้อ
ไม่ก็ธูปเนี่ยแหละมีอยู่สองอย่าง
ค่ะ
อืม
อุ๊ยอันนี้จอเล็กของเราก็คือตอนนี้เขาประชุมกันอยู่
กำลังจะแถลง
ค่ะ
ใช่ เนาะ มันจะ อันนี้พอหรือยังจ๊ะ
พอไหมฝั่งนู้น
โอ้อยากฟังแบบ
กำลังแถลงแล้ว
แถลงกำลังแถลงค่ะ
อยากฟังแบบสดๆด้วย
อยากขอฟังนิดนึงได้ไหมขอฟังอาจารย์ขออนุญาตขอฟังนิด
ได้ไหม
ครับครับ
นึงนะ
หัวข้อที่บรรยายในวันนี้ครับก็จะเป็นอันแรกเรื่องของ sequence of events and facts ครับก็คือเรียกว่าลำดับเหตุการณ์นะครับ2ก็คือสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็3ก็คือการพูดถึง misinformation หรือว่าการพูดถึงข่าวลวงหรือข่าวเท็จหรือข้อมูลที่ไม่จริงนะครับ
Beginning of 2025,
เริ่มต้นปี 2025 ครับ
has conducted provocative
ทางกัมพูชานั้นได้กระทำการที่มีการยั่วยุเพื่อเกิดความตึงเครียดทางการทหาร รวมถึง
following
การเคลื่อนไหวของภาคพลเรือน โดยมีเหตุการณ์ดังต่อไปนี้นะครับ
February 13,
13 กุมภาพันธ์ครับ
included to sing
นำ
song
นักท่องเที่ยวกัมพูชานั้นมาร้องเพลงที่ปราสาทตาเมือนธมครับ 28 กุมภาพันธ์ครับ
Three Pavilion, which is a symbolic structure representing international cooperation
มีการเผาอาคารนะครับที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งตรงจุดนั้นเองนะครับเป็นจุดที่เป็นสัญลักษณ์นะครับความสัมพันธ์ไทยลาวกัมพูชาครับ
Modify the survey along border area
จากนั้น ครับ ก็เริ่มมี
purpose that strengthening fortification
การเพิ่มนะครับแนวป้องกัน นะครับในภาพนี้ก็เขียนว่าเปรียบเทียบนะครับระหว่าง
to Thai
3 กุมภาพันธ์กับ 24 พฤษภาคม
picture.
นะครับ ทางผู้แทนกองทัพบกก็มีการพูดถึงว่า
April to May, Cambodian side moved additional personnel and military equipment
มีการเพิ่มทั้ง
closer to
เจ้าหน้าที่และยุทโธปกรณ์นะครับเข้ามาใกล้ชายแดนไทยมากยิ่งขึ้น
evidence by satellite imagery analysis by
ซึ่ง
researchers.
เหมือนกันค่ะครั้งที่แล้ว
อ่ะ
นี่เขาก็แถลงวันนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเนอะแล้วเมื่อกี้พอดีทางไทยรัฐทีวีทางไทยรัฐออนไลน์เขาก็จะมีการแปลให้ฟังไปด้วยเลยว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยทางทหารเขาแถลงว่ายังไงเล่าว่าอะไรบ้างอย่างนี้ก็เดี๋ยวติดตามกันไปค่ะเพราะว่าน่าจะยาวเพราะนี่เพิ่งเริ่ม
ค่ะ ใช่วันนี้ทาง ค่ะเดี๋ยวนี้ก็วันนี้ติดตามเกาะติดไทยรัฐทั้งวันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลไทยรัฐนิวหรือแม้แต่ในหน้าจอทีวีเดี๋ยวก็จะมีการอัปเดต
อืม ถูกต้อง
เป็นภาษาอังกฤษแล้วทีนี้ชาวสากลเขาจะได้รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากฝั่งของเรา
ใช่ถูกต้องนะคะอาจารย์อะไรนะคะเมื่อกี้ที่อาจารย์ค้าง
อ่ะกลับมาที่อาจารย์ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมทวิตนิดนึงนะแม่นะ
ไว้
ลง อ่ะ
ทวิตนิดนึงนะทวิตนิดนึงนะมางวดนี้อาจารย์เขียนไว้แล้วมีเลขตามนี้ค่ะ
ก็ เป็นการละเล่นเนาะนะครับไม่ต้องซีเรียสนะ
การละเล่น
ไม่ซีเรียสแบบ
นะครับ
จอยๆ
นะครับก็
แบบที่อาจารย์เห็นผ่านตามา
อืม
ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ในทริปที่
ก้าวชอบจังเลยอะ
แคปเลยจ้ะแคปเลยจ้ะอุ้ยเลขนี้เลขเดียวกับบ้านตูด